สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการแก้ไขนะครับในส่วนของ widget นะครับ สำหรับคนที่ทำเว็บไซต์นะครับด้วย WordPress นะครับ แล้วปรากฏว่า widget ของท่านเนี่ยไม่สามารถเซฟได้นะครับ ขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าก็วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือเลี่ยงไปใช้ widget แบบคลาสสิกนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปที่หลังบ้านท่านนะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ไปทำการเพิ่มปลั๊กอินนะครับ ไปที่ปลั๊กอินแล้วก็ add new ขึ้นมานะครับ add new นะครับ add new เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปลั๊กอินอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Classic Widget นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ active นะครับ active เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่ appearance นะครับ widget นะครับ หน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแท่งแบบโบราณนะครับ ก็เชยหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ จริงๆมีวิธีแก้เนี่ยหลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้ง่ายนะครับ ง่ายง่ายหน่อยนะครับ ก็รวดเร็วด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังเจอปัญหาเดียวกันนะครับ ลองดูได้นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ปัญหานี้จะหายไปนะครับ เซฟได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากการใช้ตัว WordPress นะครับ เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับนะครับ ก็อันนี้ ห้าจุดแปดจุดสาม นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ ลองลองดูได้นะครับ ไม่ยากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ผลดีนะครับ ใช้เวลาน้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ